อ่า นี่ของขวัญปีใหม่ให้วัวนะคะ ให้วัวคอกเรานะ คนแก่พ่อไปเกี่ยวหญ้ามานะคะ ได้นิดหน่อยนะ อ่า วัวก็กระชุ่มกระชวย ขึ้นมานิดนึง นู่นไอตัวผอมมันไม่มา เรียกมันก็ไม่มา ลูกมันกินนมอยู่ บ่ได้แดกน้ำเขาจ้ะ บ่ได้กินน้ำเขาจ้อย อืม พวกนี้มีแต่ นี่เสือสิงกระทิงแรดทั้งนั้นนะฮะ โดยเฉพาะมะขามแดง กินได้ กินได้ใส่ยาวกว่าเขา อ้วนก็เขา เอ้าเอ้าเอ้ามาแล้ว มาแล้ว เอ้าเอ้าเอ้ากำลังมา ไอตัวผอมมาแล้ว เอ้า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  อย่าให้มันได้กินทุกตัวนะหลุดโตนมัน มันผอมกว่าเขา ลูกมันรีดนมมันก็รักลูกมันละเกิน อีนวลจันทร์เป็นที่แล้วมันไม่ค่อยชอบหยาเกี้ยวป้อนไป เอ้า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 ใช่อีก มันรู้เรื่องอย่างดอก มันโง่พ่อพ่อแม่มันจ้อยล่ะ มันบ่ทันเขา นี่นะ นี่นะคะ เนี่ย มันก็กินเนี่ย ตัวกินก็กิน ตัวไหนกินได้มันก็อิ่มอะนะ ตัวไหน ช้าเชื่องช้า โง่มันก็เนี่ย ก็ผอมอยู่อย่างนั้นแหละ ก็จะพูดว่าจะได้เนาะ อืม ดู เบิ่งบักหำแดงกินดูปุ่น ปัว กินหลายกว่าเขาบักอ้วน ตัวไหนกินได้หลาย ตัวนั้นก็อ้วนละเว้ย ก็ทำตาม ตามธรรมดาสัตว์โลก ตัวไหนกินเยอะตัวนั้นก็อ้วนนะคะ ก็เป็นประมาณนี้นะคะ นู่นนวลจันทร์กลับมากินอีกอะ ไอตัวผอมไม่ได้กินจ้ำ <laughs> สงสัยพ่อจะไปไล่มัน ไม่ได้กินจ้อย เขากินเบอร์นี้จากแล้ว ข้าแต่โง่อยู่นั่น มาทันบ้านทันเมืองเขา นี่นะคะ บรรยากาศ อยู่ที่สวนของเรานะ ก็ได้หญ้ามานิดหน่อยนะคะ ไปไหน แกจะไปไหนนี่ เออเขากินอยู่ วืบวืบจะหนีอีกไอ้นี่ ว้าดูไอ้ปีมันกินดิ โอ้โห ปุ่มเอา ปุ่มเอา <laughs> มันยิ่งท้องอยู่ นะคะ นี่นะวัวเขาจะประมาณนี้นะคะวัวของเรา นี่ของขวัญปีใหม่ให้วัวนะเนี่ย นะ สองวันแล้วที่คนแก่ไปเกี่ยวหญ้ามาให้นะ เมื่อวานผู้หญิงเกี่ยวนะ วันนี้พ่อไปนะ มันก็กินแบบอร่อยอร่อยนะ นู่น คนแก่เดินไปซ่อมคอกวัวนะคะ บรรยากาศอึมครึมแบบนี้ทั้งวัน แต่ตอนนี้คือคือไม่ลมแล้วนะคะ เมื่อเช้ากับตอนกลางวันลม อากาศแบบ อากาศทำให้คนไม่สบายอ่ะ บรรยากาศอึมครึมนะคะ นี่ สโนวี่ แล้วก็นี่บ้านของเรานะคะ บ้านสวนของเรานะ ไฟฟ้ามาถึงแล้ว ยกเว้นน้ำประปายังไม่มีแต่ละบ้านเราก็ใช้น้ำสระค่ะนะ เราขุดสระไว้นะคะ ก็ใช้รดผักใช้ เอ่อ ให้วัวกินแล้วก็ใช้อาบนะคะ ส่วนน้ำกินเราซื้อเอา <coughs> อุ้ย ขอโทษทีค่ะ <coughs> ก็จะประมาณนี้นะคะ เห็นไหม ตัวไหนกินเยอะมันก็อ้วน ดูไอ้แดงน้อยมันกินเอากินเอานะ บรรยากาศ วิวหลักล้านนะคะ สวนเรา นะคะ หมาก็ไปคุยขยะจะกัดกันอีกนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ นี่ วัว มีความสุขในการกินของมัน ก็ปล่อยให้มันกินไปนะคะ บรรยากาศวิวหลักล้านเลยนะคะ นี่ ของขวัญปีใหม่ให้วัวอีกหนึ่งวันนั่นก็คือหญ้านะ คนแก่ไปเกี่ยวหญ้ามา มันกินดีอยู่นะ ก็ถือว่าโอเคอยู่นะคะ ดูกำลังเดินมานะไอ้ผอมนะ กว่าจะจะเดินมาถึงเขากินหมดพอดี ไม่ได้กินหรอก กำลังไต่เต้าขึ้นมา เขากินหมดแล้ว <laughs> โอ๊ยเบิดคำสิเบ้านะคะ มันเป็นงัว มันเป็นวัวแบบ กระทรงว่าจะซื่อบื้อนะไหม นะ อืม มามันก็ไม่ได้กินหรอกเนาะ ไปเล็มกินหญ้าเนาะ แทนที่มันจะมากินหญ้าเกี่ยวนะ มันก็ไม่กิน วัวตัวนี้เนาะ ข่อยละเมื่อยใจน้ำ <laughs> นะคะ นี่นะ ปี ปี ปีเนี่ย ปีหกหกเนี่ย ก็จะออกมาอีก อ่า ของแม่ปี ของแดงน้อย ก็ของหนูแดง แล้วก็ของไอ้นวลจันทร์ ก็น่าจะได้สี่ตัวนะคะ ปีหกเจ็ด ก็อาจจะได้อีกสี่ตัว ส่วนปีหกแปด จะได้เป็น เพิ่มมาอีกสามตัวนะคะ ปีหกแปด ก็จะได้เป็นเจ็ดตัว ถ้าเราไม่ขายวัว เพศเมียนะ แต่เราคิดว่าเราไม่ขาย เราคุยกันแล้วนะคะ ก็จะมีแต่ขายวัวเพศผู้ออกไป แต่ว่ายังไม่ตัดสินใจว่าจะขายตัวไหนนะคะ ก็รอดูพฤติกรรมของพวกมันก่อน มันมี เอ่อ มันมีตัวเลือกหลายตัวนะ ตอนนี้ก็มี สองตัวก็คือ หำแดงกับจอมพลนะ ส่วนไอ้โชคก็เดี๋ยวรอดูมันโตขึ้นมาก่อนนะคะ ดูมันโตก่อนนะมันจะโอเคไหมนะ ก็อาจจะได้ปล่อยไปสักตัวหนึ่งเพราะว่าหลายตัวไม่ได้หรอก มัน มัน มันชนกันค่ะ แล้วมันก็เวลา เอ่อวัวเพศเมียมันเอ่อขึ้นเนี่ยมันอ่าเขาเรียกอะไรอ่ะ มันมันขึ้นมันฮิตอ่ะมันก็จะวุ่นวายนะคะเพราะว่าวัวผู้มันเยอะมันก็จะชนกันมันก็โอ้หลายอย่างนะการควบคุมมันควบคุมลำบากแล้วเรามีแต่ผู้หญิงแล้วก็มีคนเป็นคนแก่นะคะคนแก่ก็ อาจจะสู้แรงวัวไม่ได้นะก็อาจจะต้องได้ขายไป ส่วนจะขายตัวไหนนั้นก็เดี๋ยว ต้องรอดูก่อนนะคะแต่ได้ขายแน่ๆขายแน่นะคะ นี่นะวัวของเรากินใกล้จะหมดแล้วนู่นไอ้ผอมมันขึ้นมาแต่มันก็ไม่มากินหญ้าเกี่ยวเขานู่นๆกินอยู่ตรงนู้นโอ้ฉันละงึด ฉันงึดหลาย ก็จะประมาณนี้นะคะนี่ ของขวัญปีใหม่ให้วัวของเรา นี่ไอ้นี่มันท้องมันลูกมันติดแล้วท้องมันติดแล้วไอ้แดงน้อยนะมันก็เซ็กลูกมันนะมันไม่ให้กินนม มันก็โตแล้วอีกสักเดือนหนึ่งก็จะได้สนตะไคร้จมูกนะ โตเป็นสาวแล้วนะ เนี่ย มันก็อย่างนี้แหละไอ้นางหำแดงกับนาง จอมพลเนี่ย ขึ้นกันทั้งวัน ซนกันทั้งวัน จักอีหยังเป็นอีหยัง มุนเอเล่ภาษาลาวเขาเอิ้นมุนเอเล่เนาะ นี่นะคะเนี่ยให้ชมบรรยากาศบัวนะโอเคสำหรับคลิปนี้ผิงฝากไว้แค่นี้นะคะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะสวัสดีค่ะดูแลสุขภาพนะคะ สวัสดีค่ะ